รอบ เพชรเอกต่อยซ้าย สมิงเพชรต่อยขวาไม่โดน เอาละเพชรเอก
มันล่ำอี้มันล่ำมันเหลือว่ะอ้าวคุณผู้ชมสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันแล้วคุณผู้ชม วันนี้ไม่ได้ทำอาหารนะครับคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชม ไปเที่ยวงานทำบุญ สะพานใหม่ที่บ้านใกล้ๆบ้านโคราชานนี่แหละครับเป็นหมู่บ้านโคราชานนี่แหละครับ มันจะมีเวทีร้องเพลงแล้วก็เวทีมวยด้วยนะครับคุณผู้ชม ว่าจะมีอะไรบ้างตามไปดูกันนะครับคุณผู้ชม Let's go นี่คุณผู้ชมถึงแล้วนะครับ นี่ข้างหลังโคราชานนี่นะครับ ข้างหลังนี่ครับ คุณผู้ชม นี่ตามไปดู <coughs> นี่คนเยอะไหม นี่คุณผู้ชม ใกล้บ้านใกล้บ้านนี่เหมือนไหนครับคุณผู้ชม อ้าวคุณผู้ชมถึงแล้วนะครับ นี่ งานทำบุญเปิดสะพานนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เปิดสะพานใหม่นะครับผม <laughs> ไปแดงไปแดง สวัสดีครับมาแดงนี่ยังเฮ้ยมาเลยมาเลยไม่กล้าไม่กล้าเร็วเร็วมาเอาละครับมาแดงอ่า อ้าวงานทำบุญเปิดสะพานใหม่นะครับ มีกระทงขายด้วยครับ คนเยอะมากคุณผู้ชม
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ ลองให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้
เจ้าที่มา
สบายเมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้
มีอะไรล่ะ
เอาให้เต็มที่
ครับครับ
รับรองไม่มีฉันไป
<laughs>
กวนใจ
นี่มีวิธีด้วยนะครับ
แต่หากมีสักนิด ที่เธอฉุกคิดขึ้นได้ ให้รู้ว่าหัวใจ ฉันรอแบบรอน้ำตา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเธอเจ้าชู้ลับหลังอยู่เรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา หากเธอจะใจร้ายหลายใจไม่ยอมเลิกราฉันก็ไม่ว่า เมื่อเธอพอ จะรออยู่ตรงนี้
อ่านี่คุณผู้ชมเขายิงปืนนะครับ เออ คนเยอะมากเลยคุณผู้ชมมีสไลเดอร์ด้วยครับข้างหลังนี่ นี่ <laughs> ย้ายผมมาย้าย คนเยอะมากครับคุณผู้ชม อ่าตากล้องซื้อน้ำครับให้ตากล้องซื้อน้ำก่อน เอาน้ำอย่างน้อง ฮะ อะไร มา มามากระเป๋า
เชิญครับเจ้าบ้าน เชิญพ่อหลวงขจร ขึ้นบนเวทีให้อีกหลายๆคนผมไม่รู้จัก ขออภัยด้วย ครับตอนนี้เชิญเชิญนะครับรับไมโครโฟนเลยครับ
ขึ้นกันแล้ว
ครับ เชิญเลยครับ
ครับก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ้าน ปาลั่วนะครับ และก็พ่อพี่น้องอำเภอชัยปราการทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นงานถือว่าสมโภชได้ก็ สะพานใหม่เนาะสะพานใหม่ของบ้านปาหวกตอนเช้าก็ทำพิธีทำบุญเรียบร้อย มีการสืบชะตาบ้านนะครับ และก็ค่ำคืนนี้ก็มีกิจกรรมทางนู้นก็มีเวที นะครับเสียงเพลงทางนี้ก็เป็นเวทีมวย ซึ่ง จากสถานการณ์โควิดเนี่ยเขาก็ห่างหายมาเมิน วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเขาก็ลื้อฟื้นเรื่องของกิจกรรมเวทีมวยในวันนี้นะครับก็ขอทุกท่านสนุกสนานได้เต็มที่นะครับในวันนี้ในการเชียร์มวยเห็นว่ามีชีวิตคู่ก็คงจะยาวถึงตีสองก็จะก้าววันนี้เนาะอ้าวก็สนุกสนานกันเต็มที่ครับขอบคุณครับ
และคู่นี้ขอเรียนเชิญท่านอำเภอได้คล้องพวงมาลัยให้นักมวยทั้งคู่นะครับ อะไรครับฝ่ายแดงจากเชียงรายครับรับพวงมาลัยจากท่านอำเภอ ฝ่ายน้ำเงินจากอำเภอเชียงดาวครับ รับพวงมาลัยจากท่านนายอำเภอ หลังจากท่านนายอำเภอได้ทำพิธีการเปิดที่เรียบร้อย ต่อจากนี้ไป ท่านกำนันมีอะไรพูดไหมครับ ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรต่อจากนี้ไปชมมวยเลยนะครับท่านกำนันเนาะ โอเคครับขอบคุณมากสำหรับท่านประธานในพิธีวันนี้ท่านนายอำเภอวัชระเทพกัน โอ้โหบึ้มขึ้นไปครับพี่น้องครับตอนนี้ เราถึงเวลาทำการชกมวยแล้วพี่น้องกอดกันแล้วทำอะไรกันกรรมการแยกออกมา เอาเลยครับกิ่วไห่เตะซ้ายแล้วต่อยเฉิดฉายเฉิดฉายต่อยขวาทีตีในเข่าขวาเฉิดกิ่วไห่ต่อยขวาเฉิดฉาย ดันเอากิ่วไห่ล้มลงไป กรรมการบอกให้ลุก มันลุกช้าครับตอนนี้เตะขวาที่กิ่วไห่เฉิดฉายต่อยขวาต่อยซ้ายเฉิดฉายต่อยขวาต่อยว่ายน้ำเอ้าเดินเข้าไปกอดแล้วก็ ที่ซ้ายต่อยขวากันแล้วเฉิดฉายเฉิดฉายสับศอกขวากิ่วไห่ต่อยขวาเฉิดฉายต่อยขวาต่อยขวาเฉิดฉายหมดยกพอดี พี่น้อง ขนาดคู่แรกนะครับ ซัดกันแบบนี้ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคู่นะครับ ก็รางวัลดูเดือดนะครับ มีครับวันนี้นะครับ จากท่านอดีตสจ ชัยดลครับรมจักร จะเป็นผู้มอบให้สำหรับคู่มวยดูเดือด จะเป็นรางวัลก็คงจะเป็นเงินสดนะครับนะ สมัยนี้เขาพกเงิน เขามีเงินสดนะครับที่จะคงจะเป็นรางวัลดุเดือดสำหรับนักมวย เวลาผมบรรยายพี่น้องครับเวลามวยมันเข้ามาทางมุมน้ำเงินนี่ผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมอยู่ท้ายรถ ไม่ได้ครับผมต้องควบคุมเสียงด้วยนะครับเนาะ มันไปไม่ได้ครับ ผมต้องควบคุมเสียงอยู่ท้ายรถนะครับ มันก็หนังขายยาแหละพี่น้องตอนนี้นะไอตอนพักยกได้ก็โฆษณาขายยากันหน่อยว่างั้นนะครับ หนังม้วนแรกจบไปม้วน สองก็โฆษณาขายยาตราพระฤาษี <laughs> ท่าน กรรมการชี้ขาดท่านอาจารย์ ธีรพัฒน์นะครับ ท่านอาจารย์ธีรพัฒน์ดอนปิดนะครับ นานแล้วไม่ได้เจอกันนะครับพี่น้องครับเนาะหลังจากโรคโควิดมันมาเนี่ยเราต้องห่างเหินไป ในยกแรกนะครับ การบ้านอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะพี่เลี้ยงคงจะขึ้นแล้วบอกว่าเอาอย่างนี้นะเมื่อกี้เจอศอกเข้าไปหลายดอก มาในยกสองนี่จะแก้ยังไงพี่พี่นัท มีครับนี่ครับ ยกที่สองครับ ระวังเฉิดฉายเตะขวาที่เฉิดฉายขวาเตี่ยวซ้ายเตะเข้าขวา เกี่ยวให้ต่อยขวาต่อยซ้ายให้ต่อยขวา เตะขวาเกี่ยวให้เฉิดฉายรอ เพชรต่อยซ้าย สมิงเพชรต่อยขวาไม่โดน เอาละเพชรเอก เพชรทับศอกสับศอกอีกที หนึ่ง กรรมการนับแล้ว นับ นับเข้าไป พี่เป็ดอยู่ข้างล่างบอกลุก โอ้สงสัยงานนี้ลุกยากครับ จบแค่ยกสองพี่น้อง โอ้ไอ้นี่ขนาดมันมาไกลมันยังเมารถอยู่มันน็อกได้วะเฮ้ย อ่าสูมากันเถอะเด้อครับเมื่อกี้ศอกฟัดแรงไปหน่อยเหมือนกันนะครับ ครับ ดีแล้วมันได้สองยกก็ดีแล้วดีกว่ามายกเดียว คู่ต่อไปครับเสร็จเรียบร้อยขึ้นเวที กันยางเรียบร้อยนะครับ ในยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่สอง สมิงเพชรและเพชรเอก เป็นมวยถนัดขวาทั้งคู่ สมิงเพชรขยับเข้าไปเพชรเอกต่อยซ้าย สมิงเพชรนั้นเตะขวาเข้าไปครับสมิงเพชรตามไป เอาสมิงเพชรต่อยซ้ายขวาสมิงต่อยขวาสมิงเพชรโยนเข่าซ้ายขวา เอาเพชรเอกสมิงเพชรเตะขวาเตะขวาที เอา ต่อยแบบอีหลุงเลยครับเตะขวามาทีครับทางด้านเพชรเอกสมิงเพชรเตะขวาล้มลงไปแน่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 โอ้ดูลีลาของ เพชรเอก สมิงเพชรเดินเตะขวาได้ทีสมิงเพชร เพชรเอกถีบซ้าย สมิงเพชรเดินเข้าไปสมิงเพชรแยบซ้ายที่หน้า สมิงเพชรต่อยซ้ายที่หน้าสมิงเพชรต่อยซ้ายที่สมิงเพชรต่อยขวา สมิงต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาสมิงเพชร สมิงเพชรต่อยขวาเป็นต่อยซ้ายต่อยขวาเพชรเตะขวาลำตัวเพชรเตะซ้าย เพชรเอกถีบซ้าย สมิงเพชรไปที่ซ้ายที่สมิงเพชร สมิงเพชรเตะขวาสูง สมิงเตะขวาที ไอ้เขาเราลง เดินเข้าไปใหม่ทางด้าน สมิงเพชร เพชรเอกบอกว่ายกหนึ่งยกสอง ขณะนี้ยกที่หนึ่งนะครับทางด้านสมิงเพชรเตะขวาอีก สมิงเพชรที่ซ้าย แม่เพชรเอกใจเย็นเหลือเกิน สมิงเพชรเดินเข้าไป สมิงเพชร เตะขวาที่ข้อเท้าสมิงเพชรเตะขวาที่ข้อเท้าอีก สมิงเพชรเดินเข้าไปครับ เดินเข้าหาเพชรเอกที่ซ้าย เพชรเอกสมิงเพชรในยกที่หนึ่ง เพชรเอกแยบซ้ายสมิงเพชรเดินเข้าไปสมิงเพชรแย่ได้หมัดซ้ายตามเข้าไปครับทางด้านสมิงเพชรเอกต่อยซ้าย สมิงเพชรเข้าไปเอาที่ซ้ายครับด้านสมิงเพชรหมดยกครับ ยกที่สอง สมิงเพชรเดินเข้าไปหาครับเพชรเอกถีบซ้าย แลกขยับเข้าไป เพชรเอกเตะซ้ายสมิงเพชรเตะขวาลำตัวเอ้า ถีบซ้ายเตะขวาไปที สมิงเพชรเดินเข้าไป เพชรเอกถีบซ้ายสมิงเพชรเตะขวาสมิงเพชรต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาสมิงเพชรตามไปต่อยซ้ายที่สมิงเพชรเพชรเอกเตะซ้ายสมิงเพชรเตะขวาเพชรเอกเตะขวา สมิงเพชรเอกต่อยซ้าย สมิงเพชรเดินเข้าไปเพชรถีบซ้ายทีสมิงเพชรเดินเข้าไปหาครับสมิงเพชรเพชรเอกถีบซ้ายสมิงเพชรเข้าไป ได้เพชรเอกถอยออกไปแต่ว่าเพชรเอกถีบซ้าย สมิงเพชรสมิงเพชรเดินเข้าไปหาอีกเพชรสมิงเพชรต่อยขวาไม่ถูก เพชรเอก เพชรเอกว่าไงสมิงเพชรต่อยซ้ายแยบซ้ายไว้เพชรเอกเตะซ้ายเพชรต่อยขวา โดนหมัดขวาได้ทางได้เพชรเอกต่อยซ้ายเพชรแยบซ้าย สมิงเพชรเดินเข้าไปเพชรเอกแยบซ้ายสมิงเพชรเดินเข้าไปสมิงเพชรต่อยขวาหน้าสมิงเพชรต่อยขวาสมิงเพชรตามไปแยบต่อยขวาสมิงเพชรสมิงเพชรต่อยขวาเพชรเอกต่อยซ้ายเพชรถีบซ้ายสมิงเพชรต่อยขวาต่อยขวาสมิงเพชรต่อยซ้ายเพชรเตะซ้ายสมิงเพชรต่อยขวาสมิงเพชรต่อยซ้ายต่อยขวาเพชรเอกสมิงเพชรสมิงเพชรตามไปที่ซ้าย สมิงเพชรล้มลงไป สมิงเพชรเป็นฝ่ายเดินเข้าไปต่อยซ้ายที่หน้า เพชรเอกก็ตอนนี้เป็นฝ่ายถอยครับถอยอยู่เรื่อยๆสมิงเพชรเดินเข้าหาครับสมิงเพชรเตะขวาตีขอกันเตะถีบซ้ายที่หน้าท้อง อ้าวเพชรเอกสมิงเพชรตามอีกสมิงเพชร เดินตามเตะขวาพับนอก สมิงเพชรเดินเข้าไป เพชรเตะสมิงเพชรเตะซ้ายขอบกางเกงเพชรเอกต่อยซ้าย สมิงเพชรเดินเข้าไป เพชรเอกต่อยซ้ายไม่ถูกเพชรถีบซ้ายสมิงเพชรต่อยซ้ายที่หน้า เพชรเอกแยบซ้ายสมิงเพชรแยบซ้าย หมดยกครับหมดยกหมดยกครับ นวมคู่ที่ต่อยเสร็จเมื่อกี้ของคืนนะครับและยกที่สามต่อไปนะครับ สมิงเพชรและเพชรเอก สมิงเพชรเตะซ้ายที่ข้อเท้าเพชรเอกเตะซ้ายเหมือนกัน สมิงเพชรเตะขวาเพชรเอกเตะขวาเอาแล้วเพชรเอกเริ่มสู้แล้ว เพชรถีบซ้าย สมิงเพชรเตะขวาเพชรเอกเตะขวาพับนอก สมิงเพชรเดินเข้าไปสมิงเตะขวาทีสมิงเพชรเตะซ้ายสมิงเพชรเตะขวา สมิงเพชรไม่ตีต่อยขวาต่อยซ้ายเพชรเอกเตะซ้าย สมิงเพชรเดินเข้าไป เพชรถีบซ้ายทีสมิงเพชรต่อยขวา สมิงเพชรต่อยขวาทีสมิงเพชรตีศอกขวาเพชรต่อยขวาสมิงเพชร สมิงเพชรตามไปเตะขวาอีกสมิงเพชรตามโยนเข่าซ้ายเตะขวาที่สมิงเพชร ขยับเข้าไปทางด้านสมิงเพชร
ตีมันอ่ะ
เพชรเป็นฝ่ายเดินเข้าไปเพชรเอกแยบซ้าย
ตะกี้ตะกี้เจียงไฮ้ ชนะตะกี้เจียงไฮ้ชนะตะกี้เจียงไฮ้ชนะครับอันนี้กูลองอยู่ค่ะแม่นคู่ที่สองที่สองครับมันเข้าคู่นะ
ซ้ายมาทางด้านเพชรเอกสมิงเพชรเป็นฝ่ายเดินเข้าหาอยู่ ทีนี้เตะขวาพับนอก เพชรเตะขวา
นะ
ข้อศอก
โอ้ ก้าวก้าวโค้งอ่ะฮะ เข้าคู่นะ ก็ได้
แยบซ้ายทีทางด้านสมิงเพชรเพชรเอกต่อยซ้ายสมิงเพชรตามเข้าไป เตะต่อยซ้ายทีเตะต่อยขวาเพชรเอกสมิงเพชรต่อยซ้ายขวาก็ไปสมิงเพชรต่อยเพชรเอกต่อยซ้ายสมิงเพชรต่อยขวาสมิงเพชรแยบซ้ายที่หน้า สมิงเพชรจะเป็นฝ่ายเดินเข้าไปนะครับตอนนี้ สมิงเพชรเพชร สมิงเพชรเป็นฝ่ายเดินเข้าหากับเพชรเอก สมิงเพชรเหนื่อยแล้วก็ต่อยจนเตะขวาเข้าไปครับสมิงเพชรเพชรเอกเตะขวาพับนอก สมิงเพชรเดินเข้าหาครับ เพชรถีบซ้ายเพชรเอกถีบซ้าย เพชรเอกต่อยซ้ายที เพชรต่อยซ้าย สมิงต่อยขวาสมิงต่อยเพชรต่อยซ้ายสมิงเพชรต่อยซ้ายขวาสมิงเอาเป็นยกซ้ายขวาเข้าไปแล้วเพชรเอกต่อยซ้ายสมิงต่อยซ้ายหมดยกครับหมดยก นอก เพชรเอกต่อยซ้าย สมิงเพชรต่อยขวาไม่โดน เอาละเพชรเอก เพชรเอกต่อยซ้ายไม่ถูก สมิงเพชรแยบเพชรเอกถีบซ้ายสมิงเพชรแยบซ้ายเพชรต่อยขวาต่อยขวาไม่ถูกสมิงเพชรต่อยขวาที สมิงเพชรเป็นฝ่ายเดินเข้าไปเพชรเอกต่อยซ้ายเพชรเอกต่อยขวาสมิงเพชรโอ้โหลูกนี้หลบ หลบ หลบยังมีเสี่ยง น่าจะสุ่มเสี่ยงเหลือเกินนะได้เพชรเอกเตะขวาที่เพชรเอกเอาแล้ว สมิงเพชรถีบซ้าย และสมิงเพชรต่อยขวา สมิงเพชรเพชรเอกถีบซ้าย สมิงเพชรเดินเข้าไป สมิงเพชรเป็นฝ่ายบุกเข้าไป บุกเข้าไปหาเพชรเอก สมิงเพชรจะเป็นฝ่ายเดิน เดินเข้าไปหาเพชรเอกเพชรเอกเตะขวาที่ข้อเท้า สมิงเพชรถีบขวา ไอ้นักมวยนั้น เพชรเอกต่อยซ้ายสมิงเพชรต่อยขวาสมิงต่อยขวาต่อยซ้ายเพชรต่อยขวาสมิงเพชรต่อยซ้ายสมิงเพชรต่อยซ้าย โอ้โหลูกนี้ เสียบครับเพชรเอกเตะซ้ายเพชรเอกต่อยซ้ายเอาแล้วสมิงเพชรถีบขวา สมิงเพชรเป็นฝ่ายเดินเข้าไปหาทางด้านเพชรสมิงเพชรเตะซ้ายที่หน้า เพชรเอกต่อยซ้ายไม่ถูก เพชรเอกสมิงเพชรต่อยซ้ายที่หน้าได้ทีเพชรเอกเตะขวาไม่ถูก เดินเข้าไปกับสมิงเพชรต่อยซ้ายปลายนวมต่อยซ้ายขวาไม่โดน เพชรเอกว่าไงเพชรเอกต่อยซ้ายสมิงต่อยซ้ายเพชรเอกสมิงเพชรต่อยซ้ายที่หน้าไม่ต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวา สมิงเพชรต่อยขวา แม่ต่อยแบบไก่ชนเลยนะเพชรเอกเตะขวาเพชรเอกสมิงเพชรเตะขวา สมิงเพชรก็ไม่ แต่ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับตอนนี้นะครับยังเดินเข้าหาอยู่ สมิงเพชรต่อยซ้ายเพชรต่อยซ้ายเพชรต่อยขวา สมิงเพชรต่อยขวาสมิงต่อยขวา เริ่มสมิงต่อยซ้าย เอาโดนถีบโดนถีบตัวงอถอยมาแล้วกันนะเพชรเอกสมิงเพชรต่อยซ้าย เข้าไปใหม่หายจุกแล้วตอนนี้ต่อยซ้ายขวา เอา โอ้ยเตะขวาเลยสมิงเพชรถีบซ้าย เตะขวาเพชรต่อยซ้ายเพชรต่อยซ้ายเอา สมิงเพชรต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวาที่เพชรต่อยเพชรต่อยซ้าย ขวาเข้าไปครับ เพชรสมิงเพชร เอามองพี่เลี้ยงแล้วสมิงเพชรหมดยกพอดี ยกสุดท้ายจับมือกันก่อน สมิงเพชรกับเพชรเอกยังกินกันไม่ลง มาถึงยกห้า ยกห้า อ้าวที่ขวาไปที่สมิงเพชร เพชรเอกเตะขวาโดนไปปลายเท้าสมิงเพชรถีบซ้าย สมิงเพชรเตะขวาอีกเพชรเอกตามเข้าไป เพชรเตะซ้าย เอา เพชรเอกสมิงเพชรถีบ ถีบไปแค่นั้นถีบขวาอีกสมิงเพชร อ้าวเพชรเอกเป็นฝ่ายเดินเข้าไป สมิงเพชรยับซ้าย เพชรเอกต่อยสมิงต่อยซ้าย สมิงเพชรถีบซ้ายสมิงเพชร เพชรเอกเตะขวาที่ข้อเท้า สมิงเพชรเตะขวาเหมือนกัน นี่เป็นยกสุดท้ายถีบวิ่งครับแต่สมิงเพชรแต่ไม่ถูก เพชรเอกเดินเข้าไป สมิงเพชรต่อยซ้าย โดนไปปลายหมัด อ้าวเพชรเอกเป็นฝ่ายเดินเข้าไป เพชรเอกตามเข้าไปครับสมิงเพชร สมิงเพชรขยับขยับ ขยับแต่ไม่ทำ เพชรเอกจะเป็นฝ่ายเดินตามเข้าไป เดินเข้าไปหาทางด้านสมิง อ่าทั้งคู่ไม่มีอะไรกันนะครับในยกสุดท้าย อีกฝ่ายตามอีกฝ่ายถอย เพชรเตะขวาเตะขวาไม่เอาสมิงเพชร เพชรเตะขวา เตะซ้ายเตะซ้ายทีทีไปต่อยขวาลึกตีเข่าขวาตีเข่าขวาต่อยซ้ายเพชรเตะขวาไม่ถูก นี่นะครับเพชรเอกเป็นฝ่ายสมิงเพชรถีบขวาไว้ เพชรเอกตามเข้าไปหาครับอันนี้เชิดหน้าเชิดตาเพชรเอก หมดยกสุดท้ายหมดยกครับหมดยก หมดยกพอดี ครับ กรรมการอเนกรับใบคะแนน เสร็จเรียบร้อย รับจากทางด้านทิศตะวันตกใช่ปะแล้วก็ทิศใต้ เสร็จเรียบร้อยนักมวยทางด้านฝ่ายแดงครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ สมิงเพชรศิษย์ผู้ใหญ่ภูมิเป็นฝ่ายชนะคะแนน หลังจากต่อยกันครบห้ายกนะครับ
ครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ